สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิง Chatdao Jangwangkorn #คุณหมอพริตตี้เองนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ในซีรีส์ของหมอดาวความรู้คู่ความงาม หมอดาวก็กลับมาเจอพวกเราอีกแล้วค่ะ ขอบคุณมากสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ จริงๆก็คือแอบเป็นพวก FC เป็นคุณคนไข้ของหมอดาวนะคะ ที่ดูแลอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราแนะนำกันมาโดยตลอดเนาะก็ขอบคุณมากสำหรับ 30 วันอยู่กันยังไงให้ปลอดภัยจากโควิดก็ผ่านไปแล้ว แต่ถึงแม้ว่าโควิดยังอยู่กับพวกเรานะคะ ก็ค่อยๆ ปรับตัวปรับใจกันไปสำหรับซีรีส์นี้นะคะ ในหมอดาวความรู้คู่ความงามที่หมอดาวกลับมาตรงจุดนี้เนี่ยก็คือว่าหมอดาวจะมาแนะทริคพิเศษเลยค่ะสำหรับเรื่องของการดูแลควบคุมน้ำหนักนะคะหมอดาวคิดว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่หลาย ๆ ท่านนะคะ อยู่ในช่วงที่กักตัวเองบ้าง <laughs> โดนกักตัวเอ๊ะแต่จริง ๆ จะว่าไปก็คือพวกเราให้ความร่วมมือในการที่จะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ physical distance ใช่ไหมคะ และที่สำคัญค่ะ หลังจากที่ ไปอยู่กันจากของใครของมันแล้ว เราก็ไม่รู้จะทำอะไรกันก็เลยกินกันเยอะไปหน่อย ดังนั้นก็เลยอ้วนกันทั่วหน้านะคะ นี่แหละค่ะเป็นบทพิสูจน์เลยว่าการรับประทานอาหารที่มากเกินควรกับพลังงานที่ใช้ เพราะว่าเราอยู่แต่ในสถานที่จำกัดไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหน ดังนั้นเป็นยังไงคะอ้วนขึ้นอย่างเสียไม่ได้เลยเห็นไหม ดังนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาทบทวนการหาทริคดีๆ ในการที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็ควบคุมน้ำหนักให้กลับมา slender หุ่นดีกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หมอก็ต้องไปก่อนบ๊ายบายแล้วอย่าลืมติดตามกันนะคะ